พระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชอบ เดินตามกอบก้าวตามกฎสุขสดใส เผยหลักธรรมนำหลักการสานหลักชัย โลกพ้นภัยไทยพ้นทุกข์สุขสมบูรณ์ จากคำประพันธ์โลกปลอดภัยเพราะดวงใจยึดมั่นในพอเพียง โลกจะมีภัยเพราะความโลภไม่รู้จักพอ ความไม่รู้จักพอก่อให้เกิดการโค่นไม้ทำลายป่า ผืนแผ่นดินที่ชุ่มชื่นกลับกลายเหือดแห้งเป็นผืนดินดั่งทะเลทราย ความไม่รู้จักเต็มก่อให้เกิดการโกงกินเพื่อแสวงหาเกียรติ ลาภ ยศ มาเทโถมดวงใจที่แหว่งเว้าของตน ความไม่รู้จักอิ่มก่อให้เกิดการทุรนทุรายเพื่อแสวงหาวัตถุมาเติมเต็มหุบเหวของหัวใจ โลกจะเป็นสุขถ้าหัวใจยึดมั่นในความพอเพียง ยึดถือในความสันโดษสามประการดังต่อไปนี้ 1. ยถาลาภสันโดษ คือการยินดีตามได้ วงล้อเศรษฐกิจขับเคลื่อนหมุนไว ผู้เป็นคู่แข่งมีมากมายยิ่งนัก เราอาจท้อแท้สิ้นหวัง แต่จงอย่าหมดหวังในการสร้างชีวิต เพราะความหวังไม่ใช่ยาพิษจะปลิดชีวิตใคร แต่เป็นยาหอมที่จะย้อมใจให้เราคลายวิงเวียน พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การทำนาชาวนาต้องใช้ความพากเพียรในการไถหว่านเท่านั้น แต่การจะกำหนดว่าต้องได้ผลเท่านี้ ออกผลเมื่อนั้นไม่ใช่หน้าที่ของชาวนา แต่เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ จะได้ผลเท่าไหร่ ชาวนาก็ต้องพอใจในการเก็บเกี่ยวผลนั้น เราจึงต้องพอใจในสิ่งที่ได้ อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งที่ขาด ความพอเพียงจะหยุดยักษ์บาทใหญ่แห่งความโลภไม่ให้สำแดงความอยาก ย่อมนำพาโลกให้พ้นภัยจากความเห็นแก่ตัว 2. ยถาภาลสันโดษ คือการยินดีตามกำลัง ธรรมชาติมีเจตจำนงไม่ต้องการให้มนุษย์มีกำลังกายที่แข็งแรงเท่ากัน มีสติปัญญาชาญฉลาดเท่ากัน มีกำลังใจเสมอเหมือนกัน เพื่อให้ม มนุษย์จะได้ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่มีทางที่มนุษย์จะมีศักยภาพเท่ากัน ไม่มีวันที่มนุษย์จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน พึงตระหนักไว้อยู่เสมอว่า แม้เราไม่ใช่ขุนเขาที่สูงใหญ่ ก็จงภูมิใจที่ได้เป็นกรวดทรายถมทางให้คนเดิน แม้เราไม่ใช่พญาอินทรีฉกหินบนฟ้าไกล ก็จงพอใจที่ได้เป็นผีเสื้อตัวน้อย สร้างความสวยงามให้แก่โลก มีกำลังกายเท่าไหนก็จงทำเท่านั้น เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง มือคนเรามีแค่สองข้าง จะแบกรับทุกอย่างก็คงไม่ไหว จงทำตามกำลังที่เรามีอยู่ กำลังความรู้ที่เราได้เล่าเรียน กำลังความเพียรที่เราได้พัฒนา หันมาสร้างความก้าวหน้าให้แก่ตน อันจะส่งผลสู่สังคมและประเทศชาติให้พ้นภัยจากความยากแค้นแสนเข็ญ 3. ยถาสารุปสันโดษ คือการยินดีตามฐานะ คนเรานั้นมีฐานะทางการงานการเงินที่ต่างกัน เมื่อมีสถานภาพอย่างไรก็จงยินดีในสถานภาพของตน จะน่ายินดีอะไรที่มีฐานะทางการเงิน แต่เวลาลุกเดินต้องมีคนคอยประคอง จงยินดีตามสถานภาพของตน คนรุ่นก่อนจึงสอนว่า ลับมีดแต่พอคม หวีผมแต่พอหัว แต่งตัวแต่พองาม จงสร้างฐานะด้วยความประหยัด สร้างสมบัติด้วยความขยัน แต่อย่าขยันก่อหนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อินาทานัง ทุกขัง โลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก ทรมานแค่ไหนที่ต้องแบกหนี้ที่ก้อนใหญ่ขึ้นบนเตียงนอน โดยมีความวิตกกังวลเรียงรายอยู่รอบเตียง การประหยัดด้วยความพอเพียงจะช่วยยกภูเขาแห่งความทุกข์ให้ โลกจะสดใส ถ้าดวงใจมนุษย์ทุกคนรู้จักยินดีตามฐานะ ความพอเพียงหรือความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง เป็นการสร้างความสุขให้แก่ชีวิต ยินดีในสิ่งที่ได้ พอใจในสิ่งที่มี คือการเป็นเศรษฐีตลอดกาล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ โลกปลอดภัยเพราะดวงใจยึดมั่นในพอเพียง ยุคนี้เป็นยุคที่งานฝืดภัยเงินเฟ้อ เป็นยุคข้าวยาก น้ำมันแพง ค่าแงต่ำ โรงงานหยุดกิจการ แรงงานหยุดกิจกรรม ผืนฟ้ามืดดำด้วยวิกฤตเศรษฐกิจ รัฐจนแต้ม ประชาชนจนตรา เดินศาสตร์พระราชา คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นแสงแรกและแสงสุดท้ายที่ไม่เคยเลือนหายไปจากปลายฟ้ากว้าง เป็นทางตรงสร้างถิ่นไทยให้ยืนยง ทั้งเป็นทางรอดสร้างโลกให้อยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์ รู้พอเพียงเพียงพอต่อชีวิต เศรษฐกิจพัฒนาสู่เบื้องหน้า ก้าวตามรอยเบื้องบาทศาสตร์ราชา เพื่อนำพาความสุขสู่สังคม